ว่าไงยายราชินีไร้คู่
ยายแอเรียลบอกให้กางขา เก้าสิบ องศา มองลอดใต้หัวขาโอ๊ย พวกผู้ชายหนีไปหมดหนีไปไหนบางไม่รู้นิสัยเสียจริงๆเลยหมดเงินจัดงานต้องมากมายทหาร
อื
ทหาร
ม
ทหาร
ครับ
เราหมดเงินจัดงานไปตั้งเยอะเจ้าไปเชิญเจ้าชายอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยเราอยากแต่งงานอยากลงคาน
อืม
มีวิธีช่วยเราบ้างไหมทหาร
มีสิพะยะค่ะเอางี้ดีกว่าข้าว่านะเจ้าหญิงอะน่าจะรู้จักเจ้าหญิงแอ แอโรบิก ไหมแอโรบิก
เขามีแต่แอเรียลอุ้ยเดี๋ยวเจ้าหญิงเงือกอะนะ
เอานี่ท่านไม่รู้เหรอว่าเพื่อนท่านน่ะโอ้โห มีพระสวามีตั้งแต่อายุน้อยเลย
น้อยกี่ปี
สิบสี่
ฮะ สี่ปี
เลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยกัดเล็บเนี่ยเวลาเครียดเนี่ย
ไปหาเบอร์ยายเหงือกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ข้าเป็นทหารสักอย่างเตรียมมาไว้ให้แล้ว
เบอร์อะไรว่ามาผิดด้าน
จอไปไหน
โอ้ยโอ้ยชักช้าเอามานี่กดเองบอกเบอร์มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์
หนึ่ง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 ห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งห้าเอ้ยนั่นมัน เค เอฟ ซี
ใครไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตื่นมาเนี่ย
ไม่ใช่เอาเบอร์ยายเหงือก
หนึ่งเหมือนกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นั่นมันแมคโดนัลด์
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะเวลาหิวก็ทำอะไรไม่คิดอะไรไม่ออกเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
The Pizza Company ถ้าสนใจเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมานะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ตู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 
เฮ้ยจะได้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้
เอาเบอร์ยายเหงือก
เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ข้าจำได้แล้วมันมีหลายตัวมันมีตั้งสิบสองตัว หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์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 
โอ้ยสูตรเยอะไปไหน
เทพธิดาพยากรณ์กดไปกดไปเบอร์นี้แหละ
โทรมา ว่าไงยายราชินีไร้คู่
ยายเงือกเจ้าบอกข้ามานะว่าเจ้าทำยังไงให้มีคู่ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีคู่ตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
ก็ไม่ได้อะไรมากนะก็แบบว่าแค่ลงนะหน้าทองนอนในโลงศพพกจัตุคามเอาขนจักแร้ใส่ในน้ำแล้วก็กิน
ยู โอ้ยขอวิธีที่มันแบบสั้นๆง่ายๆทำทีเดียวได้ผลเลยมีปะ
ยีราชินีเรื่องมากฉันขอแนะนำให้ท่านไปหาคนคนนี้เขาต้องเป็นคนที่ทำให้ท่านได้ลงจากคานทองเขาคือหมอดูอู้หลันลาโอปป้าหักคานทอง
หมอดูชื่ออะไรนะโอ้ยาวเหลือเกินแล้วข้าจะไปหาหมอดูที่เจ้าว่าได้จากที่ไหนเนี่ย
หมอดูของข้าหาง่ายมากเขาจะอยู่ตามสถานที่สีเขียวๆแต่เขาไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้วิธีหาเจ้าจะต้องกางขาออกเก้าสิบองศาแล้วตามด้วยโก่งโค้งมองลอดใต้หว่างขาและเจ้าก็จะพบกับเขา
โอ้โห ฟังดูเหมือนง่ายมันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยวิธีหาหมอดูของเจ้าเนี่ย โอเค ขอบใจมากแค่นี้นะบาย แย่เลี้ยวบอกให้กางขาเก้าสิบองศา แล้วก็โก่งโค้ง โอ๊ยปวดหลังเหลือเกินแล้วก็มองลอดใต้หัวขาโอ๊ย ไหนล่ะพ่อหมอเนี่ย ตรงนี้ไม่มีหรือจะอยู่ตรงอื่น ไม่มี เขียวๆ ตรงนี้ต้องใช่แน่ๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว ฝั่งนู้นแน่เลยเขียว ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี นี่ ตรงเนี้ยชัวร์ ใช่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 ไหมอะ ดูอีกทีแล้วกัน เฮ้ย ท่านท่านท่านคือหมอดู โอ้ละละโอป้าหักคาท้องใช่ไหมแล้วข้าจะดูกับท่านอะต้องดูท่านี้เหรอเลือดจะตกหัวตายอยู่แล้ว อ๋อท่าปกติได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะท่านหมอดู